โรคไตกับการใช้เบต้ากลูแคนในการป้องกันแล้วก็รักษาเนี่ยจะสามารถใช้ได้หรือเปล่า ก่อนอื่นนะคะต้องบอกก่อนนะคะว่าเบต้ากลูแคนเนี่ยมีหลายยี่ห้อหลายเกรดนะคะสำหรับในเกรดที่บริสุทธิ์สูงสุดไม่มีสารพิษไม่มีสารเคมีผ่านอออยถูกต้องตามระบบของอาหารและยาเนี่ยก็เป็นเบต้ากลูแคนที่ปลอดภัยมากทุกคนสามารถที่จะใช้ได้กับทุกโรคเลยนะคะแต่ในสำหรับโรคไตเนี่ยเนจะบอกแบบนี้นะคะจริงๆแล้วสามารถใช้เบต้ากลูแคนได้แต่เนจะให้ความรู้เกี่ยวกับโรคไตสักนิดนึงว่าโรคไตเนี่ยมันเกิดจากอะไรกันแน่เนาะคนที่เป็นโรคไตหรือคนที่กังวลใจว่าตัวเองเนี่ยจะเป็นโรคไตแท้ที่จริงแล้วเราสามารถป้องกันแล้วก็แก้ไขได้นะคะซึ่งการที่จะป้องกันเราต้องรู้ก่อนว่าภาวะที่ไตพังหรือว่าไตเสียหายหรือว่าเป็นไตที่แบบไม่สามารถจะใช้การได้เนี่ยจริงๆแล้วมันเกิดจากการที่หน่วยที่เรียกว่าหน่วยกรองไตหรือว่าเนฟรอนเนี่ยเกิดการเสียหายค่ะเวลาที่เนฟรอนเสียหายตรงเนื้อไตก็จะค่อยๆฝ่อลงฝ่อลงเขาเรียกไตฝ่อเนาะแต่จริงๆแล้วหน่วยกรองไตหรือว่าเนฟรอนเนี่ยเขาทำหน้าที่ในการกรองน้ำเลือดนะคะเพื่อที่จะกรองของเสียแล้วก็ขับออกมาเป็นน้ำปัสสาวะ ทีนี้พูดให้เข้าใจง่ายๆเลยนะคะก็คือว่าก่อนที่ร่างกายเนี่ยจะเข้าไปถึงหน่วยกรองไตหรือว่าเนื้อไตเนาะ ร่างกายเนี่ยมีหลอดเลือดดำหลอดเลือดแดงแล้วก็ท่อเลือดนะคะในการที่จะขนส่งออกซิเจนขนส่งสารอาหาร เข้าไปแล้วก็ขนส่งคาร์บอนไดออกไซด์ออกมาเนาะ ซึ่ง หลอดเลือดบริเวณที่จะไปถึงหน่วยกรองไตหรือว่าเนฟรอนเนี่ยจะเป็นหลอดเลือดที่เล็ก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 กว่าเส้นผมนะคะทุกคน ประเด็นที่ทำให้ เนฟรอนหรือว่าหน่วยกรองไตพังเนี่ยมันเกิดจากเลือดพังค่ะเขาเรียกว่าหลอดเลือดเสื่อมสภาพนะคะ แล้วตัวที่ทำให้หลอดเลือดเสียหายเนี่ย ก็คืออาหารแป้งอาหารน้ำตาลของเทียม รวมถึงยาเคมีค่ะโดยเฉพาะยาที่ไปลดระบบอัตโนมัติเนาะยาเบาหวานยาความดันยาไขมัน ยาที่ไปขยายหรือยาที่ไปลด ระบบอัตโนมัติทั้งหลายแหล่ที่ไปแทรกแซงระบบอัตโนมัติมีผลต่อระบบหลอดเลือดท่อเลือดมีผลต่อแรงดันของหลอดเลือดดำทั้งระบบเลยค่ะทีนี้เวลาที่เราจะแก้เรื่องไตนะคะเราต้องแก้ให้ตรงจุดคือไม่ไปซ้ำเติมระบบการทำงานของท่อเลือดค่ะ ไม่ทำให้ท่อเลือดแข็งตัวหนาตัว สิ่งที่จะทำให้ท่อเลือดแข็งตัวหนาตัวคือภาวะที่ร่างกายเป็นกรดสูงๆน้ำตาลทำให้เลือดเป็นกรดเนาะ เนื้อนมไข่ ทำให้เลือดเป็นกรดและในผู้ป่วยไตเนี่ยการทานเนื้อเนี่ยเนื้อมีแอมโมเนียสูงมากเลยค่ะซึ่งแอมโมเนียเนี่ยเป็นพิษกับร่างกาย ไตเนี่ยนะคะจะต้องรีบขับออกแต่ในสภาวะของคนเป็นไตเนี่ยสูญเสียระบบในการกำจัดพิษและก็จะยิ่งไปก่อปัญหาให้เกิดภาวะเสียหายมากยิ่งขึ้นเพราะฉะนั้นในระหว่างทางที่ดูแลเรื่องไตเนี่ยต้องไปลดปัจจัยที่ทำให้เกิดร่างกายทำงานหนักกว่าปกติเพราะตอนนี้เหมือนเครื่องพังเนาะก็ต้องหยุดคำว่าเครื่องพังอธิบายเป็นวิทยาศาสตร์ก็คือไมโตคอนเดรียเสื่อมนะคะ เมื่อไมโตคอนเดรียเสื่อม การที่จะจัดการกับพลังงานเนี่ยมันไม่ได้ผลมันยิ่งจะเกิดอนุมูลอิสระเยอะมากขึ้นเพราะฉะนั้นเวลากินอะไรที่ย่อยยากกำจัดยากก็จะเกิดอนุมูลอิสระเยอะขึ้นการที่จะรักษาไตด้วยการปรับอาหารอันนี้เป็นสิ่งที่ดีมากเลยค่ะงดอาหารพิษอาหารเคมีอาหารขยะแล้วไปกินอาหารธรรมชาติซึ่งอาหารธรรมชาติเนี่ยได้ทำไว้ในหนังสืออาหารบำบัดโรคคนเป็นไตสามารถทานได้ทั้งหมดเลยนะคะแล้วคนเป็นไตใช้เบต้ากลูแคนที่เป็นเกรดบริสุทธิ์ร่วมทางเข้าไปด้วยเนี่ยยิ่งจะดีค่ะเพราะคนเป็นโรคไตที่ออกแบบอาหารจะพบว่ากินอาหารได้ไม่หลากหลายเนาะในระหว่างทางที่จะหายจากโรคเนี่ยจะต้องจำกัดอาหารก่อนเพื่อจะซ่อมร่างกายก่อนซึ่งในระหว่างการซ่อมเนี่ยการใช้เบต้ากลูแคนมีข้อดีก็คือว่า เบต้ากลูแคนไปสนับสนุนให้ ภูมิคุ้มกันแข็งแรงค่ะซึ่งเม็ดเลือดขาวหรือภูมิคุ้มกันเนี่ยช่วยป้องกันการติดเชื้อป้องกันการเกิดโรคป้องกันภาวะการอักเสบต่างๆนอกจากนี้ยังไปสนับสนุนการสร้างเม็ดเลือดแดงเม็ดเลือดขาวเนาะสนับสนุนในการที่จะช่วยทำความสะอาด หลอดเลือดท่อเลือดที่สกปรกจากการที่ซากเซลล์มันตายอะค่ะอันนี้บทบาทของเบต้ากลูแคนเขาช่วยในหลายๆด้านเลยนะคะถ้าพูดเป็นภาษาชาวบ้านก็คือทำให้รู้สึกไม่เหนื่อยไม่เพลียไม่ติดเชื้อโรคง่ายไม่ป่วยง่ายเป็นหวัดเป็นอะไรก็จะไม่เป็นง่ายเพราะว่าคนที่เป็นโรคอยู่แล้วเนี่ยไม่ควรจะปล่อยให้ตัวเองเนี่ยป่วยง่ายนะคะเพราะมันจะยิ่งซ้ำเติมร่างกายเนาะฉะนั้นคนที่เป็นไตทานเบต้ากลูแคนเป็นสิ่งที่ดีมากรวมถึงคนอื่นที่ไม่ได้เป็นโรคก็สามารถที่จะทานได้นะคะสำหรับใครที่สนใจข้อมูลเพิ่มเติมเกี่ยวกับเบต้ากลูแคนสามารถสอบถามได้ที่หลังคลิปนี้ได้เลยนะคะ